สวัสดีครับพวกเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดนะครับ วันนี้แวะมาหาพี่ชายครับ ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันครับ ครับ พลายเป๊ปซี่ ก็ เคยเห็นแต่อยู่บ้านครับตัวเล็กๆมาดูอีกทีครับ3 เมตรตะที่นี่ ตะที่3 เมตร2 เมตร 80เกือบ3 เมตรครับ พายอายุประมาณ17 18หรือ20มั้ย ฮะ19 ปี เคยเห็นแต่ 3-4 ปีครับ นี่19 ปี ก็ไม่เคยอยู่บ้านเลย ดูครับ สวยมากครับ ถ้าดูจากลักษณะนะครับเหมือนช้างที่เข้าคชลักษณ์นะครับ หัวเชิดลำตัวยาว งาสูงนะครับ ก็ ถ้าเป็นคนก็ดาราชัดๆนี่แหละครับ ก็มาเยี่ยมบ้าน พี่ชายนะครับอยู่ใกล้ๆกัน ไม่เคยเจอกันนาน ว่าเตรียมตัวจะออกงานครับ เลยมาถูเนื้อถูตัว ดูครับเนื้อหนัง หาง หาที่ติยากครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าช้างสวย เข้าตำราช้างสวยนะครับ ถ้าเป็นคนก็ อดีตนะครับ
มางวนมา
มากูไม่ได้ดุ้งทุก สัตว์กล้าว แล้วมุกที่สัตว์กล้าวแบบไหน <laughs> มาเกี่ยงเตะอันนี้เลย อ๋อ ขัดตัวดูครับ ช้างเนื้อหนังดีครับขัดนิดเดียวก็ดำครับ นี่ครับเขาเรียกว่าช้างเนื้อหนังดี ส่วนช้างเนื้อหนังที่บางๆที่ติดโคลนนะครับถึงจะขัดยังไงก็ยังมีดำมีแดงมีดำมีแดงๆอยู่นะครับเขาเรียกว่าช้างหนังบาง นี่นะครับอายุ19ปีนะครับ สมงคลเรา9ปี ต้องรอดูอีก10ปีข้างหน้าครับจะเป็นแบบนี้ไหม เป็นช้างที่นิสัยไม่เคยเปลี่ยนครับดีตั้งแต่เล็กๆเลย ถือว่าครบเครื่องครับ ตัวนี้ ถ้ามีประกวดเหมือนงานช้างทุกๆปีครับผมว่าน่าจะติดอันดับต้นๆเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดได้ประกวดไหมปีนี้ นี่ครับ ชายก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ผมก็มาดูอีกทีก็ ไม่เคยเจอครับ10 กว่าปีเหมือนกัน เป็นช้างที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันครับ นี่ครับแป๊บซี่ครับ เขาล่ำลือล่ำลือกันครับ ก็ ได้ยินข่าวว่าจะออกงาน ไวๆนี้ครับ17 18นะครับ ที่ CQ FC ท่านใดก็ติดตามได้นะครับ ตอนนี้ ควานประเมินสถานการณ์ว่าออกได้ครับแต่วันจริง ยังไม่แน่ครับ <laughs> มอดอร่อย โอ้ฝนตก 3-4 วันครับสภาพก็จะเฉะหน่อย ครับ ฮะ <laughs> อาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่ได้เอาไปนะครับเพราะควานขี่ทองใบ ไม่มีใครขี่ทองใบนะครับ <laughs> ไม่มีใครขี่ไป สุดหล่อนะครับ ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวไปปลูกป่านะครับวันนี้ เพราะสภาพพื้นที่มันเฉะ ฮะ ฝนตกๆอย่างนี้ช้างก็ทุกตัวครับ คัน ชอบถูต้นไม้ครับ เพราะช้างจะไม่ค่อยชอบอากาศร้อน เขาจะชอบ อากาศเย็น แบบนี้นะครับ สำหรับช้างทุกเชือก สัญชาตญาณของเขาครับ ช้างน่ะเปลี่ยนช้างน่ะเปลี่ยนครับ แต่ควานนี้ไม่เปลี่ยนครับ ควาน10 ปีมาก็ยังเหมือนเดิมครับ เจ๊ไปครับ ไปดูการเดินของเขาบ้าง ดูนะครับ นี่กับพานหุ้ยช่างไหมเสี่ยวช่วยปุด ดูหางนะครับ ช้างที่จะเดินสง่าหางต้องปัดแบบนี้นะครับซ้ายขวาแบบนี้ครับ นี่ก็ถือว่าหางช้างที่จะเดินสง่างามครับ ก็เดี๋ยวเราก็ตามไปครับผูกด้วยกันเหมือนกัน ช้างทีมงานบ้านเดียวกันครับ บอกแล้วครับว่าบ้านสลาหมู่11ไม่ธรรมดาครับ อยากดูช้างสวยช้างงามต้องมาที่หมู่11ครับ
เดี๋ยวมาครับ
เดี๋ยวก็มาอีกหลายเชือกนะครับที่ยังไม่มามีแต่งายาวๆทั้งนั้นเลย
ก็มาอีกครับ
จีบบืนเอ๊ะแม่เนื้อ
มาเลยมา มาเลยนะ
อันนี้ก็สองสาวดาวยั่วครับ <laughs> ยั่วจนเป๊ปซี่ไม่ขึ้น <laughs> ดาวแปลด มันหล่อได้ใจจริงๆครับ ถ้าผมเป็นสาวๆนี่ใจละลายครับผม ช้างตัวผู้ส่วนมากนะครับลำตัวจะสั้นนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับเลยครับถ้าลำตัวยาวแบบนี้นะครับ หล่อแน่นอนครับ ลำตัวจะสั้นป้อมๆนะครับอันนี้ลำตัวยาวครับหัวใหญ่ หัวใหญ่ หางตรง หล่อเลยครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะหล่อขนาดนี้นะครับ เห็นแต่ ในช่องนะครับนี่เจอตัวจริงครับผม ถ้าไม่มาบ้านก็ไม่เจอตัวจริงนะครับ หล่อและความสามารถได้ทุกอย่างเลยครับ นิสัยนะครับก็ดีด้วยครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ กด ติดตามด้วยนะครับแชร์กดไลค์ พี่เป๊ปซี่ครับผม สวัสดีครับ